ครับ สวัสดีครับ อยู่บุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับผมมาที่ข่าวแรกเลยนะครับ ล่าสุดครับเลโอนเฟอร์ดินานด์นะโจโคนะครับนักวิเคราะห์ของ BT Sport นะครับเขาได้วิเคราะห์ว่านัดที่มาดริดนะเมื่อคืนนะที่เอาชนะเชลซีไปได้2-0เนี่ยยังคงเขามองว่าเรอัลมาดริดเนี่ยยังคงติดประมาทอยู่นะ เพราะว่าจากรูปเกมจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเอากันจริง ๆ เลยนะแบบอำมหิตอำมหิตเลยเขาเชื่อว่าจะชนะ 3 ลูกถึง 4 ลูกเลยทีเดียวนะสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับพอหลังจากที่มาดริดได้ประตูที่ 2 แล้วเนี่ยเขาก็มองว่ามาดริดค่อนข้างที่จะเล่น play safe แล้วนะครับผมก็ไม่ได้คิดจะเอาประตูเพิ่มเติมอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจโคเขาก็มองว่า เชลซีเนี่ยยังไม่ได้หมดโอกาสนะที่จะพลิกกลับมาได้นะครับผมแน่นอนครับเบอร์นาบิวของมาดริดเนี่ยเป็นสนามที่แข็งและแข็งอยู่แล้วนะครับการไปบุกเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะที่จะเอาประตูคืนสองประตูนะครับแต่มันก็ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่มีโอกาสเลยซะทีเดียวนะครับผมอันนี้เขาก็มองว่าเรอัลมาดริดเสียโอกาสตรงนี้ไปนะครับในการที่จะยิงประตูให้ขาดลอยไปเลยในนัดนี้นะครับผมสำหรับโจโคและเฟอร์ดินานด์นะอันนี้ออกมาวิเคราะห์นะครับแสดงความเห็นส่วนตัวในเรื่องนี้ครับ ครับยังคงอยู่กันที่เรื่องของเรอัลมาดริดและเชลซีนะสำหรับเมื่อคืนนะครับ ก็โดนถล่มไปพอสมควรนะครับสำหรับเกป้านะฮะผู้รักษาประตูนะครับที่ลงเล่นในนัดเจอกับมาดริดเมื่อคืนนี้นะฮะก็ถูกวิจารณ์มากมายเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะลูกที่2ครับนี่คือการยืนตำแหน่งพลาดนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยาของเขาเนี่ยช้านะครับทำให้เสียประตูที่ 2 ซ้ำไปอีกนะครับ ผมก็อันนี้ส่วนตัวผมก็มองว่าการเล่นแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแล้วก็แน่นอนครับถ้าสมาธิไม่ดีพอนะครับ แล้วเจอทีมใหญ่แบบนี้นะ คุณพลาดไม่ได้เลยนะครับพลาดไม่ได้เลยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณพลาด แน่นอนครับ ผลกระทบก็คือการถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ความเชื่อมั่น ความเชื่ออกเชื่อใจนะครับระหว่างผู้จัดการทีมและตัวนักเตะเองนะครับ เนี่ยเรียกว่ากระทบไปตามๆกันนะมัน sensitive กว่าถ้วยอื่นๆนะสำหรับบอลถ้วยใหญ่แบบนี้นะครับยิ่งนัดลึกๆแบบนี้แล้วด้วยนะครับ ผมอันนี้เกป้าก็ต้องรับไปเต็มๆนะว่าเมื่อคืนฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับผมแล้วก็เราจะเห็นว่าเกป้าเนี่ย จะเริ่มกลับมาได้ เป็นประตูผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับผมก็ ไม่ใช่หมายความว่าจะมั่นคงเสมอไปนะเขายังค่อนข้างจะมีฟอร์มที่แกว่งนะสำหรับผมนะสำหรับเกป้านะแต่การมาของแฟรงค์ลัมพาร์ดครั้งนี้เนี่ยแน่นอนครับเกป้าก็ได้โอกาสก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เรื่อยๆ ผมเชื่อครับว่าต่อให้เป็นลัมพาร์ดนะครับก็ คงไม่ไว้ใจเขาเช่นเดิมอีกแล้วเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะต่อไปนะว่ายังคงเป็นเกป้าอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเชลซีครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะก็ยังคงอยู่ที่เชลซีนะ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องของการซื้อนักเตะนะครับ ล่าสุดครับเชลซีนะมีข่าวนะครับกับกาบี้นะครับนักเตะของบาร์เซโลนานั่นเองที่กำลังจะหมดสัญญานะครับ ก็เรียกว่าเป็นนักเตะหนุ่มไฟแรงนะครับ แล้วก็มีหลายทีมต้องการตัวนะครับ เรื่องฝีไม้ลายมือทักษะนะครับฝีเท้านะฮะก็ถือว่าอยู่ใน อยู่ในระดับที่ top อยู่เหมือนกันนะสำหรับนักเตะพรสวรรค์นะนักเตะอายุน้อยๆนะก็น่าสนใจมากๆนะถ้าเกิดได้ย้ายมาเชลซีนะเพราะว่าทางเชลซีเนี่ยเชื่ออยู่แล้วว่ายกระดับทีมได้แน่นอนนะสำหรับนักเตะอย่างกาบี้มานะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะดูฟอร์มของเชลซีแล้วนะครับถ้าไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับต่อให้ยัดเงินแค่ไหนโบนัสต่างๆให้กับนักเตะส่วนตัวนะนักเตะยังอายุน้อยนะครับผมรู้สึกว่าตัวเขายังทะเยอทะยานที่อยากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าเชลซีสามารถคว้ามาได้นะครับถ้าฤดูกาลนี้นะเชลซีล้มเหลวนะฤดูกาลหน้าไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกคู่หนึ่งครับระหว่างเอซีมิลานและนาโปลีนะเมื่อคืนถือว่าสูสีมากๆนะสำหรับ2ทีมนี้นะครับเจอกันเองนะครับผมนะบอลอิตาลีนะฮะก็เป็นเอซีมิลานนะเอาชนะไป 1-0 นะครับนายใหญ่ของเขานะครับผมก็สเตฟานโนนะบิโอลี่นะได้ออกมาบอกแล้วว่าตัวเขาเองเนี่ยเสียดายนะครับ ที่ ไม่สามารถยิงประตูเพิ่มได้นะครับตัวเขามองว่า จริงๆแล้วเกมเนี่ยเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับเพราะสามารถเอาชนะนาโปลีได้นะเพราะอย่างที่รู้ว่านาโปลีตอนนี้แข็งโป๊กนะไม่ได้ว่าจะเอาชนะง่ายๆนะแต่ว่าเอซีมิลานนัดแรกนะครับก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้นะเขาก็แอบเสียใจและเสียดายนะว่าน่าจะมีสักอีกสักลูกหนึ่งตุนไว้นะครับผมเพราะว่าการไปเจอกับนาโปลีในบ้างมันนาโปลีไม่ง่ายเลยนะครับตัวเขาเองมองว่ายังเป็น 50-50 อยู่นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ารอบต่อไปนะก็ต้องมาสู้กันต่อครับระหว่างเอซีมิลานและนาโปลีนะครับต้องดูกันว่า สุดท้ายแล้วจะออกที่ทีมอะไรนะครับผมเพราะผมตัวผมเองก็มองว่า 50-50 อยู่นะเพราะว่าการไปเยือนนาโปลีนะการที่จะทวงคืนหนึ่งลูกไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนะสำหรับนาโปลีครับ โอเคมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับข่าวนี้เป็นของฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่ทีมนะเอาชนะนีซไป2-0นะก็มีข่าวนะครับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเล่นไม่ค่อยฟิตนะครับผมสภาพยังไม่ค่อยดีนะครับรวมถึงเลโอเนลเมสซี่ด้วยนะครับที่ยังคงต้องไล่ความเช็คความฟิตต่อไปนะครับเรียกว่าต้องรักษาระยะอีกสักระยะหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับล่าสุดนะครับสองคนนี้ลงซ้อมเล่นได้ปกติแล้วนี่เป็นข่าวดีของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเพราะว่า ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยยังมีแมตช์สำคัญอยู่นะครับผมเพราะว่าการได้2คนที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับขาดไปทั้ง2คนนะโอ้โหเรียกว่าลำบากพอสมควรนะสำหรับปารีสนะครับผมก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับแฟนๆนะครับแปเชนะครับที่ได้2ตัวหลักนะค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วที่จะกลับมาเล่นในสภาพที่ดีนะครับแล้วก็ฟิตเต็มร้อยครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ